เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ผ่อนเพียง สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองรถราคาถูกแถมผ่อนได้ด้วยนะครับผ่อน หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วแต่ว่าดาวนะครับ กรณีไม่เช็คเครดิตนะครับไม่เช็คเครดิตก็เครดิตดีดาว ห้าพัน บาทนะครับส่งเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ถ้า ติดเครดิตติดแบ็คลิสต์นะครับดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่อนเพียงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองจัดง่ายไม่ยุ่งยากครับได้รถใช้แน่นอน Ford Laser เกียร์ออโต้ครับปี สองพันสี่ ตัวท็อปครับคันนี้เป็นตัวท็อปเลยรถปี สองพันสี่ ครับ รถเดิมๆเลยครับเดิมๆบางๆสีก็มีด้านบ้างครับเลกเกอร์ด้านครับโดนแดดเผาครับ สีบางๆไม่ได้ทำสีใหม่ก็ตามอายุการใช้งานครับมีแดดเลียแดดเผาเลกเกอร์ด้านครับ ภายในยังสวยครับเบาะผ้าสภาพดีเกียร์ออโต้ครับหน้าต่างไฟฟ้าสี่บาน สวยคุ้มค่าน่าใช้งานนะครับท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้นะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมีตัวเลือกใหม่ๆให้เลือกกันทุกวันครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ